สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็กลับถึงบ้านที่เชียงใหม่แล้วนะครับ ก็ มาสำรวจแล้วก็ดูร้านของตัวเองนะครับ คือ มาถึงตอนเช้าตรู่แล้วนะครับ แล้วก็ จัดแจงนะครับ unpack แล้วก็ มาดูนะครับต้นไม้ที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็จะเข้าไปดูในร้านนะครับ เพราะว่าเมื่อคืน นะครับ ก็นอนหลับน้อยนะครับ ตอนมาถึงตอนเช้าก็ มาก็นอนต่อนะครับ นี่นะครับก็คือ รกเลยนะคะ เมื่อเช้านะครับโอ๊ตก็ได้เตรียมนะครับ อาบน้ำอะไรเสร็จก็ลงมาแล้วก็นี่ครับ ของก็รกรุงรังมากเลยนะคะ เพราะว่าโอ๊ตกล่าวว่า จะ organize หรือว่าจัดระบบใหม่นะครับ ในการจัด ห้องนะครับ จัดห้องให้ดูดีขึ้นนะครับ คือของมันก็เยอะรกทีเดียวนะคะ เพราะว่า โอ๊ต plan ว่าจะทำห้องนี้นะครับให้เป็นนอกจากจะเป็นโชว์รูมแล้วเป็นห้องทำงานด้วยนะคะเป็นห้องทำงานแล้วก็เดี๋ยวในตอนไลฟ์สดหรือว่าการทำคลิปโอ๊ตก็อยากจะทำเป็นออกแนว ไลฟ์สดนะครับที่นี่ในห้องนี้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าโอ๊ตไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ อาจจะปรับในการทำช่องนะครับ ที่เคยคิดไว้ว่าอยากจะคุยเรื่องราวของข่าวสารบ้านกกอกเรื่องยูทูบเบอร์เรื่อง ของลุงพลมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นห้องโอ๊ตนะครับ แต่ว่าโอ๊ตเห็นนะครับช่องใหม่ๆนะครับ ที่เกิดขึ้นใหม่หลังจากโอ๊ตก็มีมาหลายช่องนะครับ ก็มีแต่ละสไตล์ที่แตกต่างกันไปเนาะ ตัวโอ๊ตเองก็ ยอด sub ยอดวิวก็แน่นิ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้กระเตื้องอะไรขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่ายังมีเวลาที่จะปรับปรุง นะครับ หรือว่าปรับช่องนะครับ ให้ สนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่า FC ของโอ๊ตแต่ละท่านนะครับ ก็มาจาก FC ของลุงพลทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ด้วยในฐานะที่โอ๊ตเป็น แอดมินด้วยนะคะเป็นแอดมินประจำช่องหลายๆช่องนะครับ แล้วก็หลังจากโอ๊ตกลับจากกกอกแล้วนะครับ ก็ยังเป็นแอดมินให้กับอีกหลายๆช่อง มากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็โชว์นะครับ ในส่วนของ ร้านของโอ๊ตนะครับ อาจจะรกมากๆเลยนะครับ ก็ กำลังจะปรับปรุงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับโอ๊ตก็ขน ของที่อยู่บนเชนหรือว่าชั้นวางตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้นะครับ โอ๊ตเอามาจัดเรียงใหม่นะคะ เพราะว่าของบางอย่างก็ ไม่ได้ใช้หรือว่าน้อยครั้งที่ได้ใช้ก็เดี๋ยวจะจัดใหม่นะครับ ซึ่งสต็อกของของโอ๊ตจะมีเยอะมากนะครับ ก็เลยว่าจะปรับปรุงนะคะ เพราะว่า ตลอดระยะเวลา 2 ปีนี้นะครับ ที่ติดตามข่าวสารลุงพลแล้วก็ ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ โอ๊ตก็อาจจะห่างหายจากการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองนะครับ ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะจัดสรรแล้วก็ตกแต่งนะครับ แล้วถ้าสมมติโอ๊ตอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ แห่งนี้นะคะ เป็นโชว์รูม ก็จะพยายามทำให้ดูแตกต่างในแต่ละวันแต่ละคลิป สมมติว่านั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนเป็น เหมือนช่องวิเคราะห์ข่าวนะครับ ก็จะมีฉากต่างๆให้ FC ได้ มองนะครับไม่มีมุมที่น่าเบื่อเนาะก็จะได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ เพราะว่ายังเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีความแบบชำนาญอะไรมากนักนะครับ ก็ลองทำดูไปก่อนเนาะมี FC สามารถคอมเมนต์ติติงแล้วก็เสนอแนะ โอ๊ตมาได้นะครับ ซึ่งในขณะที่โอ๊ตยังไม่ได้เป็นแอดมินหรือว่าช่วงที่โอ๊ตว่างนะครับ โอ๊ตก็ขอเวลานะครับ จัดสรร ในส่วนของตรงรกๆนี้นะครับไว้จัดใหม่นะครับ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ การเป็นแอดมินหลายช่องเนี่ยครับก็ FC ต้องเข้าใจนะคะว่า ยูทูบเบอร์แต่ละช่องนะครับขึ้นไลฟ์ นะครับ พร้อมๆกันหลายๆช่องนะครับ แล้วก็ตลอดเรียกได้ว่าเกือบจะ 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี FC หรือว่า ยูทูบเบอร์ช่องต่างประเทศด้วยนะครับ โอ๊ตก็เป็นแอดมินหลายช่องนะครับ ก็ต้องมือระวิงแล้วก็มอนิเตอร์อยู่หลายๆช่องนะครับ เป็นห่วงด้วยนะครับ แล้วก็ สลับสับเปลี่ยนกันกับแอดมินร่วมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ โอ๊ตคิดว่าเรื่องราวของลุงพล เรื่องราวของข่าวสารบ้านกกอก และเรื่องราวของ การเมาส์มอยยูทูบเบอร์รุ่นพี่ และการนำเสนอ ช่องต่างๆ ช่องใหม่นะครับ ก็สามารถพูดได้นะครับ ตลอดทั้งวันทั้งปีนะครับ ก็ยังไม่มีจบสิ้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าร้านของโอ๊ตก็จะมีชุดหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่ง เหล่านี้มากกว่านี้นะครับ อยู่ที่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโชว์รูมที่เช่าแยกมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้ลงตัวนะคะ เพราะว่าของกระจัดกระจายเยอะมากเลยนะครับ รกเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตัวโอ๊ตเองก็ยังเป็นคนที่ชอบต้นไม้ด้วยนะครับ ต้นไม้ดอกไม้อย่างเงี้ยครับโอ๊ตก็ จะตกแต่งนะครับรวมด้วยนะครับ ให้กลมกลืนนะครับ แบบนี้แบบนี้นะคะต้นกระบองเพชรนะครับ ซึ่งการตกแต่งของร้านโอ๊ตก็จะเป็น ตรงนี้ก็ใช้เป็นซีเมนต์ลาดธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับไม่ได้ปูกระเบื้อง เพราะว่าตอนนั้น มันเป็นดินทรายเปล่าๆนะครับโอ๊ตก็ ทับมันเป็นลานจอดรถนะครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถแล้วก็โอ๊ตก็ organize ตรงนี้ใหม่นะคะเพราะว่าเช่า ก็ไม่กล้าที่จะปูกระเบื้องนะคะ เพราะว่า มันก็เพิ่มค่าใช้จ่ายไปนะครับ โอก็พยายามจะตกแต่งนะครับ ให้เป็นโทนสีขาวนะครับ ให้มีโทนสีขาวแล้วก็ปูนเปลือย แล้วก็ด้านหลังก็ ทาสีเป็นสีเทานะครับ มันจะได้ดู modern นะครับ แล้วก็ สามารถเบาตา ไม่ดูหนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวโอ๊ตเองนะคะ เป็นคนที่ชอบสะสมนะครับ และเป็นคนที่ชอบม้าด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเครื่องหวายแบบนี้นะครับ ก็สะสมนะครับ ก็เลยเดี๋ยว FC ก็รอติดตามชมดูตอนโอ๊ตได้ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปมานะครับ เพราะโอ๊ตก็จะดูจากตัวอย่างจากรุ่นพี่นะครับยูทูบเบอร์ที่ทำคลิปนะครับ หลายช่องก็ทำวันละคลิปแค่นั้นเองนะคะ เป็นการนำเสนอความรู้หรือว่าอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่องโอ๊ตก็มีปัญหาในเรื่องของการโฆษณานะครับ โฆษณาไม่เข้านะครับ เมื่อวานนี้ก็วันก่อนนะครับ ก็มีปัญหาเรื่อง โหลดคลิปไม่ได้นะครับ มันไม่อนุญาตให้โอ๊ตนะครับ ตัวของระบบ YouTube ไม่อนุญาตให้ลงคลิปได้นะครับ มันไม่มีในจุดของการลงคลิป แล้วโอ๊ตก็รอพักประมาณวันกว่าๆนะครับ ก็สามารถทำคลิปได้ เสร็จแล้วนะครับ โฆษณาไม่เข้าเลยนะครับ งงเหมือนกัน โอ๊ตก็ลองเปิดกับเครื่องอื่นๆนะครับ ดูก็ยังไม่เข้านะครับ หรือว่าเป็นเพราะว่าโอ๊ตได้ PIN มาแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ PIN เนาะ อันนี้เดี๋ยวก็จะปรึกษารุ่นพี่ยูทูบเบอร์นะครับ หรือว่าวันที่ต้องลงกกอกแล้ว ก็ ถามไถ่กับ ผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญมากกว่า โอ๊ตนะครับ คือโอ๊ตไม่มีความรู้ด้าน YouTube เนาะ ขนาดหลังบ้านก็ยังไม่เป็นเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะดูชมคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity.